กันตัง อำเภอเก่าแก่เมืองหนึ่งของจังหวัดตรัง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตรัง อดีตเป็นเมืองท่าสำคัญ และเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำ เป็นเมืองค้าขายที่เจริญและพัฒนาสูงสุดมาตั้งแต่สมัยพระยารัษฎานุประดิษฐ์จนถึงปัจจุบัน เมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม หลากหลายอาชีพ ศาสนา และวิถีชีวิต มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่บ่งบอกถึงความรักและความสามัคคี ดังคำขวัญที่ว่า กันตังเมืองสะอาด ธรรมชาติริมฝั่งน้ำ สง่างามตำหนักจันทร์ พิพิธภัณฑ์พระยารัษฎา ท่าเทียบเรือต่างประเทศ เขตกำเนิดยางพารา อำเภอกันตัง ประกอบด้วย สิบสี่ ตำบล แปดสิบสาม หมู่บ้าน ภายใต้การนำของนายอำเภอกันตัง นายธนากรชูจิต ประธานเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอกันตัง นายแพทย์สมเกียรติพยุหเสนารักษ์ และสาธารณสุขอำเภอกันตัง นายสมชาติจิตราวุธ ซึ่งทุกภาคส่วนได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงาน จนทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านนาเหนือ มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรม เป็นองค์กรผู้นำด้านสุขภาพที่มีศักยภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเหนือ ก่อตั้งเป็นสถานีอนามัยบ้านนาเหนือ และเปิดให้บริการด้านสุขภาพ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บนเนื้อที่ หนึ่งจุดหก ไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า บ้านนาเหนือ ตำบลคลองลุ โดยทิศเหนือติดต่อกับตำบลโคกยาง ทิศใต้ติดต่อกับตำบลบ่อน้ำร้อน ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลย่านซื่อ และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลโคกยาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเหนือ มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สาม หมู่บ้าน คือหมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ ห้า จำนวนครัวเรือนทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน ประชากร สองพันแปดสิบสาม คน อัตราส่วนของบุคลากรต่อประชากร หนึ่งต่อห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อัตราส่วนพยาบาลวิชาชีพ หรือพยาบาลเวชปฏิบัติ หนึ่งต่อสองพันแปดสิบสาม คน ชุมชนนับถือศาสนาพุทธ ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงาน มีอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำสวนยางพารา ทำสวนปาล์ม ทำนา ค้าขาย และรับจ้างทั่วไป ด้วยหลักการทำงานที่มุ่งมั่น ทุ่มเท เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง ของนางสุชาดากังแฮ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเหนือ พร้อมด้วยทีมบุคลากรสาธารณสุข ได้ดำเนินงานภายใต้แนวคิดการมีส่วนร่วมของชุมชน มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน เพื่อขับเคลื่อนระบบสุขภาพ ระดับปฐมภูมิใกล้บ้านใกล้ใจ ที่มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตและบริบทของชุมชน จึงก่อให้เกิดการพัฒนาในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ ภายนอกอาคารสำนักงาน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม ร่มรื่น สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีป้ายแนะนำสถานที่และจุดบริการ มีสถานที่จอดรถของผู้ใช้บริการ และมีการกำจัดขยะ โดยส่งต่อให้บริษัทเอกชนเป็นผู้ดำเนินการ ภายในอาคารสำนักงาน มีการพัฒนาปรับปรุงตามมาตรฐาน ห้า ส เพื่อให้เป็นสถานที่ทำงานน่าอยู่ โดยมีการจัดพื้นที่ภายในอาคารให้เป็นสัดส่วน ตามลักษณะการให้บริการ ปรับปรุงห้องประชุม ห้องสำหรับให้บริการต่างๆ เช่น ห้องฉุกเฉิน ห้องรักษาพยาบาล ห้องฝากครรภ์ ห้องวิชาการ ด้านการบริหารงาน มีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนและส่วนราชการ มีคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนา เพื่อสนับสนุนการให้บริการ พัฒนาระบบงานสารบรรณตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการจัดการงานพัสดุ งานการเงินและบัญชี ให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ มีความถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยใช้โปรแกรม พี ซี ยู Money มีการนิเทศงานปีละสองครั้ง และตรวจสอบภายในปีละหนึ่งครั้ง ด้านยุทธศาสตร์และแผนงาน ภาคีเครือข่ายสุขภาพ มีส่วนร่วมในกระบวนการวิเคราะห์ปัญหา จัดลำดับความสำคัญของปัญหา ตลอดจนเป็นเจ้าภาพในการนำไปสู่การปฏิบัติ ภายใต้ระบบสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลคลองลุ ผ่านการเขียนแผนงานโครงการเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพในพื้นที่ โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเหนือ มีการให้บริการดังนี้ บริการตรวจรักษาโรคเบื้องต้น งานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ในทุกวันทำการมีห้องฉุกเฉินที่เป็นสัดส่วน สะดวกต่อการให้บริการประชาชน และพร้อมดูแลผู้ป่วยภาวะวิกฤต มีระบบการส่งต่อที่รวดเร็ว ร่วมกับศูนย์กู้ชีพกู้ภัย องค์การบริหารส่วนตำบลคลองลุ ที่มีระบบบริการที่มาตรฐาน ผ่านการรับรอง และได้รับรางวัลหน่วยกู้ชีพกู้ภัยดีเด่นหลายปี ซึ่งมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ให้บริการในตำบลใกล้เคียง ได้แก่ ตำบลโคกยาง ตำบลย่านซื่อ รวมถึงให้บริการที่นอกเหนือจากระบบ ได้แก่ การรับส่งผู้ป่วยที่ยากไร้ หรือมีความลำบากในการไปโรงพยาบาลตามนัด งานดูแลฝากครรภ์ โรงเรียนพ่อแม่ทุกวันจันทร์ งานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคในวันพุธแรกของเดือน งานบริการทันตกรรมเบื้องต้นในทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น ตรวจสุขภาพช่องปาก พร้อมวางแผนส่งต่อบริการเคลือบฟลูออไรด์ งานแพทย์แผนไทยมีบริการยาสมุนไพร สิบ ชนิด เป็นศูนย์ประสานงานในการยืมกายอุปกรณ์ในกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่มีความจำเป็น บริการเยี่ยมบ้านโดยทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลแม่ข่าย ให้คำปรึกษาแนวทางการดูแลตนเองที่ถูกต้องให้แก่ผู้ป่วยและญาติ เพื่อให้มีการฟื้นฟูสุขภาพ ให้ถูกสุขลักษณะ และการดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยต่อไป มีการคัดกรองความเสี่ยง เก้า ด้าน ด้วยโปรแกรมสมาร์ท อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน เพื่อประเมินความเสี่ยง และนำเข้าระบบการส่งต่อเข้าคลินิกผู้สูงอายุ โรงพยาบาลกันตัง ในส่วนผู้สูงอายุกลุ่มปิดสังคม ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อดำเนินกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีศักยภาพ เตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เพื่อนที่แข็งแรงจะดูแลกลุ่มเพื่อนติดบ้านติดเตียง และสร้างความเข้มแข็งโดยชุมชนเอง ด้วยความโอบอ้อมอารี รากฐานที่มั่นคงจะเป็นเกราะพยุงให้ลูกหลานปลอดภัยและมั่นคง ในสโลแกน หัวใจไม่มีวันชรา งานอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการตรวจสารเคมีในกระแสเลือดเกษตรกรในพื้นที่ การคัดกรองไวรัสตับอักเสบบี และตับอักเสบซี ในกลุ่มที่เกิดก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในสตรีกลุ่มเป้าหมาย และส่งต่อกรณีผิดปกติ กลุ่มเป้าหมายที่ยินยอมฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก ได้รับการฉีดวัคซีน การดำเนินงานคัดกรองโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงให้มีประสิทธิภาพ กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการคัดกรองเข้าถึงระบบจัดการภาวะสุขภาพรายบุคคล ตามแนวทางนวัตกรรม คัดไม่กอง ด้วยสโลแกน Smart Speed Stop Smart คือการจัดการองค์ความรู้แก่ผู้ให้บริการคัดกรอง ได้แก่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สร้างเสถียรภาพแก่การจัดการผู้ป่วยรายบุคคล ด้วยการดำเนินงานตามคู่มือและแนวทาง ลดความคลาดเคลื่อนด้านการสื่อสาร และแจ้งผลการคัดกรองแก่กลุ่มเป้าหมาย Speed จัดการทันทีตามแนวทาง กรณีเร่งด่วนประสานงานผ่านระบบ ไอ ที Stop หยุด ลด จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ หรือรายใหม่ได้รับการตรวจวินิจฉัย ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน งานควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก ภายใต้การมีส่วนร่วมของท้องถิ่นและชุมชน มีการดำเนินงานเชิงรุก ในการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกในชุมชน โดยร่วมกันรณรงค์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่อง มีทีม เอส อาร์ อาร์ ที ตำบล ในการวางแผนการดำเนินงาน เฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อของตำบลเชื่อมโยงกับทีม เอส อาร์ อาร์ ที ระดับอำเภอ มีการให้บริการทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น ระบบการรักษาทางไกล Telemedicine เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษากับแพทย์โดยตรง ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลดความแออัดในโรงพยาบาล รักษาผู้ป่วยเรื้อรังในระบบ Home Ward เพื่อลดอัตราการแอดมิทและครองเตียงผู้ป่วยใน ลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยและญาติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงจิตราวันจันมา แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลกันตัง ซึ่งดูแลหน่วยบริการปฐมภูมิ เครือข่าย เอ็น พี ซี ยู โคกยาง โดยมีรพสตบ้านนาเหนือ เป็นหนึ่งในหน่วยให้บริการค่ะ ซึ่งเครือข่ายบริการสุขภาพปฐมภูมิอำเภอกันตัง ก็เกิดจากความร่วมมือของโรงพยาบาลกันตัง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันตังค่ะ โดยมีเป้าหมายวางเครือข่ายระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อให้ผู้เข้ารับบริการได้เข้าถึงอย่างสะดวก โดยมีการดูแลตั้งแต่แรก ต่อเนื่อง และมีความผสมผสานระหว่างทีมสหวิชาชีพ ตั้งแต่ผู้ป่วยเริ่มเจ็บป่วย จนถึงสิ้นสุดกระบวนการรักษา หรือในวาระสุดท้ายของผู้ป่วยค่ะ สำหรับประชาชนที่เข้ารับบริการที่รพสตบ้านนาเหนือ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริม ป้องกัน หรือการคัดกรองโรคต่างๆ หรือแม้แต่การเข้ารับบริการตรวจโรคทั่วไป หรือโรคที่มีภาวะฉุกเฉิน เมื่อเจ้าหน้าที่และพยาบาลประจำรพสตประเมินผู้ป่วยตามหลัก Clinical Practice Guideline แล้วนั้น หากเห็นควรที่ต้องส่งต่อพบแพทย์ เจ้าหน้าที่สามารถเลือกว่าเข้ารับบริการแบบ Telemedicine หรือจะส่งนัดพบแพทย์ที่ เครือข่าย เอ็น พี ซี ยู โคกยาง ซึ่งหมอจะลงตรวจทุกวันพุธ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้มารับบริการได้เข้าถึงบริการได้สะดวกรวดเร็ว และลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้โรงพยาบาลกันตังยังสนับสนุนทีมสหวิชาชีพเข้าดูแลผู้ป่วยที่รพสตบ้านนาเหนือ โดยจะให้บริการทุกวันศุกร์แรกของเดือน เพื่อดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง ดี เอ็ม Remission พร้อมกันนี้ก็จะให้การบริการลงเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในกลุ่มโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคด้าน Intermediate Care Palliative Care หรือว่า Long Term Care ซึ่งทีมสหวิชาชีพที่ลงเยี่ยมบ้านนี้ก็จะประกอบไปด้วยแพทย์ เภสัชกร นักกายภาพ แพทย์แผนไทย นักโภชนาการ หรือพยาบาลวิชาชีพที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะโรค เช่น พยาบาล Palliative Clinic ค่ะ โดยทีมสหวิชาชีพที่ลงเยี่ยมบ้านในแต่ละครั้ง จะปรับให้เหมาะสมกับตัวโรคและความต้องการของผู้ป่วย เป้าหมายเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติมีความรู้เกี่ยวกับตัวโรคที่ถูกต้อง สามารถดูแลผู้ป่วย เพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนั้นดีขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรูปแบบการให้บริการของเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอกันตัง ซึ่งทางเราได้พยายามใช้ระบบสารสนเทศ และกำลังคนที่เรามีอยู่ สร้างระบบบริการที่ต่อเนื่องและไร้รอยต่อเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนชาวกันตังค่ะ
ในปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนเข้าถึงบริการผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อลดปัญหาสุขภาพ ลดอัตราป่วยและอัตราตายในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ผ่านกลไก เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยอสม ที่เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการให้ประชาชน รู้จักการลดการบริโภคอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ภายใต้กิจกรรม อสม ชวนประชาชนนับคาร์บและการคัดกรองโรคเบาหวานและความดัน อำเภอกันตังมีการขับเคลื่อนนโยบาย ในโดยการจัดตั้ง ศูนย์ป้องกันโรคไม่ติดต่อระดับอำเภอ ศูนย์คนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ระดับตำบล และคลินิก เอ็น ซี ดี รักษาหายได้ครบทุกแห่ง โดยในส่วนของรพสตบ้านนาเหนือ มีการขับเคลื่อน ในนโยบายดังกล่าวได้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีการจัดตั้งสถานีสุขภาพชุมชนได้ครบทุกหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการและการเฝ้าระวังภัยสุขภาพโดยชุมชนเอง ภายใต้การดำเนินงานของ ประชาชน อสม และผู้นำ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลคลองลุเป็นผู้ให้การสนับสนุน ทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเหนือ มีบทบาทหน้าที่ในทุกก้าวย่างบนเส้นทางสร้างสุขภาพ จากสถานีอนามัยสู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นของบุคลากร ที่จะสร้างสรรค์บริการ สร้างความหวัง และเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ภายใต้ความร่วมมือและสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ที่มีทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน ในการพัฒนาระบบสุขภาพสู่วิสัยทัศน์ วิทยาการและบริการสุขภาพ ด้วยระบบคุณภาพแบบบูรณาการ การดำเนินงานพัฒนาสุขภาพของพวกเราที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จได้ เพราะความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ ที่มีทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน คือ ชาวนาเหนือมีสุขภาพดี มีความสุข
รอปสตบ้านนาเหนือ ขอบคุณค่ะ